สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ Sqortcars วันนี้เราจะพาไปพบกับรถไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก และในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดปี 2026 มันกลับมาพร้อมกับการอัปเดตที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือ Tesla Model Y 2026 คันนี้เองครับ ซึ่งบอกเลยว่าความเปลี่ยนแปลงทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและราคาที่ปรับใหม่น่าจะทำให้ใครหลายคนที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าสไตล์ crossover ต้องหยุดมองทันที เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Tesla Model Y 2026 ยังคงรักษาเส้นสายที่ล้ำสมัยและมินิมอลสไตล์ Tesla แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือรายละเอียดที่ปรับให้ดูสปอร์ตและพรีเมียมขึ้น กระจังหน้าแบบปิดเรียบที่เป็นเอกลักษณ์ยังอยู่ แต่กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดันกว่าเดิม เส้นสายด้านข้างเน้นความโค้งมนและลู่ลมมากขึ้น พร้อมค่าแรงเสียดทานอากาศที่ต่ำลง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการวิ่งไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์ใหม่เฉียบคมขึ้นส่วนด้านหลังปรับโฉมไฟท้ายให้เป็นเส้นแสง LED เชื่อมต่อทั้งสองฝั่งให้ความรู้สึกไฮเทคและหรูหราล้ออลลอยมีหลายขนาดตั้งแต่ 19 ถึง 21 นิ้วลวดลายใหม่ดูโฉบเฉี่ยวและช่วยลดแรงต้านลมอีกด้วย ภายในห้องโดยสาร Model Y 2026 ยังคงคอนเซปต์ความเรียบง่ายและอนาคตเหมือนเดิม แต่สิ่งที่แตกต่างคือคุณภาพวัสดุที่หรูหรายิ่งขึ้น แผงคอนโซลใช้วัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูง พร้อมการตกแต่งด้วยลายไม้หรืออลูมิเนียม ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกพวงมาลัยดีไซน์ใหม่แบบโยเกะหรือแบบกลมปกติก็มีให้เลือกระบบอินโฟเทนเมนต์ยังคงเป็นหน้าจอกลางขนาด 15.4 นิ้วที่ควบคุมแทบทุกฟังก์ชันของรถไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศการนำทางและความบันเทิงต่างๆ รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ทำให้รถคันนี้พัฒนาได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องไปศูนย์ นอกจากนี้เทสลายังเพิ่มหน้าจอขนาดเล็กสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ใช้ดู Netflix เล่นเกม หรือควบคุมแอร์ได้เองเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระดีขึ้น พร้อมระบบปรับอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็น เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยกระจกสองชั้นและการซีลประตูที่แน่นหนา ในแง่สมรรถนะ Tesla Model Y 2026 มีให้เลือกหลายรุ่นเหมือนเคยตั้งแต่รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังรุ่น Long Range ขับเคลื่อน 4 ล้อ และรุ่น Performance ที่แรงสุดรุ่น Long Range วิ่งได้ไกลสุดต่อการชาร์จประมาณ 560-580 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน EPA ส่วนรุ่น Performance นั้นเน้นความเร็ว โดยสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาประมาณ 3.4 วินาทีถือว่าเร็วมากสำหรับรถ crossover ครอบครัว การควบคุมพวงมาลัยถูกปรับปรุงให้แม่นยำขึ้น ระบบกันสะเทือนทำงานนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงเมื่อเข้าโค้ง แบตเตอรี่รุ่นใหม่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น รองรับการชาร์จเร็ว Supercharger V4 ที่สามารถชาร์จจาก 10-80%ได้ในเวลาประมาณ 20 นาทีเท่านั้น เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยและการขับขี่อัตโนมัติยังคงเป็นจุดเด่น Tesla Model Y 2026 มาพร้อมกับระบบ Autopilot ที่ฉลาดกว่าเดิมกล้องรอบคัน 360 องศาเรดาร์และเซ็นเซอร์ขั้นสูงช่วยให้รถสามารถขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติได้อย่างมั่นใจ ระบบ Full Self Driving หรือ FSD ก็พัฒนาให้ใกล้เคียงกับการขับอัตโนมัติเต็มรูปแบบมากขึ้น ถึงแม้จะยังต้องให้ผู้ขับควบคุมอยู่ แต่การ lane change อัตโนมัติระบบจอดรถและการเรียกรถจากที่จอดล้วนทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับราคาจำหน่าย Tesla Model Y 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 48,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังรุ่น Long Range ขับ 4 อยู่ราว 54,000 ดอลลาร์ และรุ่น Performance ท็อปสุดอยู่ประมาณ 61,000 ดอลลาร์ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็เริ่มต้นที่ราวๆ 1.7 ล้านบาทขึ้นไปทั้งนี้ราคาจะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศตามภาษีนำเข้าและสิทธิประโยชน์ด้านรถยนต์ไฟฟ้า โดยรวมแล้ว Tesla Model Y 2026 ยังคงความเป็นผู้นำในตลาด crossover ไฟฟ้าได้อย่างเหนียวแน่น ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยภายในที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำหน้าสมรรถนะยอดเยี่ยมและราคาที่ถือว่าแข่งขันได้หากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่สามารถตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและคนรักความแรง นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรกับ Tesla Model Y 2026 รุ่นใหม่นี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่าง และถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Sqortcars ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆที่จะตามมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ